สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะแนะนำเกี่ยวกับการใช้รูปภาพ reference หรือว่าใช้รูปภาพเป็นตัวตั้งต้นนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็เข้ามาที่เว็บไซต์ leonardo dot A I แล้วกด Launch App ได้เลย เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็กด Image Generation นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ผมแนะนำให้ reset ก่อนทุกครั้งนะครับ จะได้เหมือนเหมือนกัน โอเค ทีนี้ในการในการที่เราจะ generate รูปภาพอะครับ นอกเหนือจากการที่เราพิมพ์ข้อความอย่างเดียวเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถที่จะเอารูปภาพมาเป็น reference ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวรูปภาพมาเป็น reference นะครับ ก็คือมันจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Image Gradient นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้ภาพนี้เป็น reference ให้เรานะครับ โอเค ทีนี้วิธีการใช้งานก็คือเราก็เตรียมรูปภาพที่เราต้องการนะครับ โอเค ผมก็ทีนี้เพื่อความสะดวกนะครับ บางคนอาจจะยังไม่มีรูปภาพ เราก็อาจจะลองไปดาวน์โหลดภาพเพิ่มเติมมาสักที่หนึ่งนะครับผมใช้เป็น Pexels แล้วกันนะครับ ก็อาจจะเปิดไปอีกแท็บหนึ่งนะฮะเข้าเว็บ Pexels p e x e l s dot com เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์แจกรูปภาพฟรีนะครับ โอเค อ่ะจากนั้นเราก็เลือกค้นหารูปภาพที่เราต้องการนะครับ ว่าเราอยากได้ภาพประมาณไหนนะครับอ่ะอย่างเช่นผมเป็น ผมอยากได้เป็นภาพ ผู้หญิงกำลังโพสท่าแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ไอ อาร์ แอล จี ไอ อาร์ แอล นะครับ แล้วก็โพส ปึ๊บ โอเค นี่นะครับ เราก็ลองเลือกภาพที่เรา โอเคมาสักหนึ่งภาพนะครับเดี๋ยวมาหารูปภาพที่เป็น ผมอยากได้ภาพที่เห็นใบหน้าชัดนิดหนึ่งนะครับ ผมชอบภาพนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ทีนี้ภาพไหนก็ได้นะฮะก็ลองเลือกดาวน์โหลดมา จากนั้นเราก็มาที่ตัว Leonardo นะครับทำการอัปโหลดรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ทำการอัปโหลด นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ reference หรือเป็นภาพตั้งต้นเรานะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราใช้ภาพ reference หรือภาพตั้งต้นนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้ หลายแบบนะครับ แต่อันนี้ที่เราใช้งานได้ถ้าเป็น account free ก็จะได้ตัวนี้ก่อน ก็คือจะเป็น image to image นะครับ ก็คือเป็นรูปภาพต้นฉบับ จากนั้นเราก็สามารถเลือกค่า strength ได้ ก็คือเป็นคล้ายๆว่าต้องการให้มันใกล้เคียงกับต้นฉบับมากแค่ไหนนะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราตั้งค่ามากๆเนี่ยครับ มันก็จะทำการ ใช้ค่าต้นฉบับนะครับ ตั้งค่าต้นฉบับเยอะขึ้นนะครับ อ่ะ เราลองดูสมมติผมลองตั้งค่าน้อยๆก่อน โอเค อ่ะ แล้วผมก็ลองกลับมาที่ตัว generation history นะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการใส่ prompt เข้าไปนะครับ อ่ะ ผมต้องการเป็น cute girl อ่ะ แล้วผมก็ใช้ว่าเราต้องการสังเกตว่าตัวนี้ image gradient ตัวนี้มันจะเป็น on นะครับ ก็คือเป็นการใช้ภาพ reference ด้วยนะครับ แล้วผมก็ลองกด generate รูปภาพดูนะครับ อ่ะ ลองผมตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ผมตั้งค่าเป็นแบบ Leonardo Diffusion นะครับ แล้วก็ Leonardo Style ผมเอาออกนะครับ โอเค แล้วก็ตั้ง strength ตอนนี้ผมตั้งค่าต่ำ ลองค่าต่ำก่อน ค่าต่ำก็จะได้ประมาณนี้ ลองกด generate ดูนะครับ ก็ได้เป็นภาพประมาณนี้ นี่นะครับ สังเกตว่าก็จะไม่ตรงกับภาพต้นฉบับเท่าไหร่เห็นไหมฮะ นะทีนี้ถ้าเกิดเราตั้งค่าให้มากขึ้นนะครับอ่ะผมลอง generate ซ้ำดู ผมเอาภาพสักสองภาพแล้วกันนะฮะ ถ้าเราตั้งค่ามากสังเกตว่ามันก็จะอิงต้นฉบับเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นปกติก็แล้วแต่ก็ถ้าเกิดจะให้มัน generate เป็นภาพใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะตั้งค่าให้มันกลางๆหรือต่ำหน่อย ถ้าต่ำไปมันก็จะอาจจะไม่ตรงต้นฉบับเท่าไหร่นะครับอ่ะผมลองค่ากลางๆดู ผมลอง generate ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ การ generate พวกนี้เราสามารถทดลองตั้งค่าแล้วลอง generate ไปได้เลยนะครับ ก็ได้ภาพแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้สเกลภาพอาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขสเกลภาพนิดนึงนะครับ ผมลอง generate ภาพใหม่ นี่นะครับ เราก็จะได้ภาพ แบบนี้ เห็นไหมตัวภาพก็จะถูกเปลี่ยนไปพอสมควรนี่นะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าเกิดต้องการภาพอิงต้นฉบับไม่ต้องเยอะมากก็อาจจะตั้งค่าน้อยหน่อย ส่วนใหญ่ก็ได้นิยมประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เป็นภาพที่เป็นท่านั่งเหมือนกันเลย ท่านั่งเหมือนกันนะครับ ระบบค่อนข้างฉลาดนะครับ ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นภาพนั่งอยู่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยนอะไรได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะ เปลี่ยนตัวโมเดลก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดใครอยากได้สมมติอยากได้เป็นแนว สาม ดี นะครับ อยากได้ภาพแนว สาม ดี มันก็เลือกเป็นภาพแนว สาม ดี แล้วก็ลอง generate ซ้ำก็ได้ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกัน โดยตัว Image Reference ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับเป็นพวกภาพถ่ายบุคคลนะครับ เราต้องการท่าทาง หรือว่าเป็นภาพฉากแล้วต้องการฉากคล้ายๆกันอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โอเค เห็นไหมเราก็จะได้เป็นท่านั่งเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะพิมพ์พร้อมอย่างเดียวครับ อีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถที่จะหารูปภาพอ้างอิง แล้วก็ใช้ภาพอ้างอิง ก็จะทำให้เราไม่ต้องพิมพ์พร้อมเยอะมากนะครับทำให้เราไม่ต้องพิมพ์พร้อมยาวๆ เวลาแก้ไขงานมันก็จะง่ายกว่านะครับ โอเค อ่ะ ถ้ายังไงลองใช้งานกันดูนะครับ